การรักษาผู้ป่วยโควิด -19 รักษาพยาบาลตามสิทธิและ
อืม
UCEP Plus ฟรีนะครับ
ครับ
โดยกระทรวงสาธารณสุขครับก็ปรับการรักษาผู้ป่วยโรคโควิดนะครับแบบ UCEP Plus
อืม
รองรับผู้ติดเชื้อโควิด กลุ่มสีเขียว สีเหลือง สีแดงนะครับ
ครับอืม
ซึ่งกรณีที่อาการน้อยก็สามารถติดต่อขอรับบริการที่โรงพยาบาลตามสิทธิสุขภาพของตนเองได้ฟรี ไม่ว่าจะเป็นประกันสังคมบัตรทอง
ครับ อืม
หรือว่าสิทธิข้าราชการ ซึ่งแบบนี้นะฮะจะเข้าระบบรักษาที่บ้านหรือว่า Home Isolation
ครับ
แล้วก็ที่ชุมชนก็คือ Community Isolation หรือ Hospital
ครับ
ส่วนผู้ป่วยโควิดที่ถือว่าฉุกเฉินเลยเนี่ยนะครับ
อืม
ฉุกเฉินที่เข้าเกณฑ์ UCEP Plus เนี่ยก็สามารถเข้ารักษาได้เหมือนเดิมเนาะคุณต้นเนาะตามโรงพยาบาลทั้งรัฐและเอกชนทุกแห่ง
อืมครับ ก็คือเน้นที่อยู่ในพื้นที่ที่อยู่ใกล้ที่สุดถ้ามีอาการสีเหลือง
ครับ ใช่
หรือว่ากลุ่มสีแดงก็คือมีอาการมากหน่อยก็เข้ารักษาได้ทั้งรัฐและเอกชน
ครับ ครับ
และเขาก็จะดูแลรักษาไปตลอดจนท่าน
จนกว่าจะหาย
หายดีเลยนะครับส่วนท่านที่ตอนแรกเนี่ยมีอาการสีเขียว
ครับ
มีอาการไม่มากและเข้าระบบรักษาตัวที่บ้าน
อือฮึ
และรักษาตัวที่ชุมชนเนี่ย
ชุมชน
แต่ว่าสมมติต่อมาอาการมากขึ้นเนี่ย
มันหนักขึ้นใช่ไหม
เขาก็จะส่งท่านเข้าอยู่ระบบสีเหลือง
อือฮึ
และไปโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชนได้ทันทีเลยเหมือนกัน
ใช่
ท่านไม่ต้องห่วงนะ
ครับ
คือมีการ ปรับระบบในการดูแลตามอาการของท่านอย่างต่อเนื่อง
อือฮึ ใช่
สำหรับสิทธิ์ UCEP Plus
ครับผม
นะครับ
อ่า